สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมร้านเบนซ์ออดิโอทุกทุกท่านนะครับผมสวัสดีนะครับผมพี่น้องนะครับผมชาวชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกผู้ทุกคนนะครับผมมื้อนี้นะครับผมกับพบกันอีกคือเก่านะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับอำเภอสุวรรณภูมินะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมกสิมานะครับรีวิวนะครับผม Power Amp นะครับผมเป็น Power Amp เข้ามาใหม่นะครับเนาะเข้ามาใหม่แต่ว่าก็ชื่อเสียงโด่งดังแหละครับในเมืองไทยก็มาโดนเติบแล้วครับเพราะว่า อันนี้นะครับผมเพิ่งต่อตรงอ่าเพิ่งติดต่อนะครับกับบริษัทเพิ่นใดนะครับเนาะแต่ว่าก็อยากขายของเพิ่นมาโดนหน่อยละครับนี่ครับเพิ่งมีโอกาสนะครับผมเพิ่งมีโอกาสนะครับ ติดต่อนะครับซื้อขายกับบริษัทโดยตรงได้เองนะครับเนาะ อ่า Power Amp ตัวนี้นะครับผมเป็นแบรนด์ของอ่า dhk นะครับผมกับผู้ใดหลินเครื่องเสียงอยู่ผู้ใดในวงการมาโดนแล้วก็อาจสิคุ้นหูนะครับผมอาจสิคุ้นหูเพราะว่าชื่อเสียงก็โด่งดังเนาะครับเนาะของ dhk นะครับผมเป็น Power Amp สี่ Channel นะครับผมลูกค้า นะครับตัวนี้เป็น Power Amp สี่ Channel นะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมอ่ามาพร้อมนะครับผมดีไซน์สวยงามนะครับดีไซน์สวยงามนะครับแถมราคาบ่แพงนะครับผมมื้อนี้นะครับผมสินำมาจัดโปรนะครับผมนำมาจัดโปรโมชั่นนะครับลดราคานะครับผมราคาบ่แพงครับผม นะครับเทียบกับคุณภาพคุณสมบัติแล้วนะครับพร้อมใส่มากๆเลยครับนี่ครับเนาะอ่านัดไอ้มีคู่มือบ่ คู่มือเป็นกระดาษไหม เติมมาแผ่นนึงได้ไป เร็วๆนะครับอันนี้ถือว่าคุณภาพนะครับสเปคนะครับการใช้งานพร้อมใส่มากๆเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งกับราคาบ่สูงนำนะครับเนาะ นะครับผมตัวนี้นะครับผมดีไซน์มาสวยงามนะครับผมดีไซน์มาสวยงามนี่ครับ นะครับดีไซน์มาสวยงามเลยนะครับรวบรวบรูปลักษณ์ภายนอกนะครับนี่เนาะ ตัวหน้าจอนะครับผมก็สิเป็นระบบดิจิตอลนะครับผมลูกค้านะครับสิมีซีลอยู่นะครับผมไม่ได้แกะออกนะครับมันก็เลยเป็นขุ่นๆเนี่ยเนาะ นะครับต้องแกะซีลออกนะครับปกติดึงออกนะครับก็สิใสนะครับอันนี้ผมไม่ได้แกะเนาะก็สิเป็นขุ่นๆเนี่ยแหละ นะครับอ่าเดี๋ยวแกะแล้วมันสิเป็นของเก่าครับนี่ครับก็สิเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับผมภายในหน้าจอนะครับผมก็สิมีบอกนะครับสถานะการทำงานนะครับผมบ่ว่าสิเป็นนะครับ เอ ซี input นะครับผม นะครับสองร้อยสิบเก้าโวลต์นะครับก็คือแรงดันไฟฟ้านะครับเนาะ แรงดันไฟฟ้านะครับนี่ครับก็คือดูหน้าจอนี่แหละนะครับกับสีคาดเคลื่อนกันแน่นะครับนี่ครับ ครับสองร้อยสิบแปด สิบเก้านะครับกับ อ่าหน้าจอดิจิตอลผมนี่ครับของผมเนาะ ก็นี่ครับอ่าเปิดออกมานะครับ นี่นะครับ อ่าแรงดัน input นะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับ ก็สิเป็นมันก็สิบอกนะครับว่า channel หนึ่งสองนี่ครับเฮาใส่โหมดหยังนะครับสเตอริโอนะครับหรือว่า parallel นะครับผมอ่าหรือว่าเป็นอ่าโหมด bridge นะครับเนาะมันสิมีสวิตช์ด้านหลังนะครับเนาะนี่ครับเฮาใส่โหมดหยังมันก็สิบอกนะครับผมว่าดีนะครับเนาะ แล้วก็อันนี้ channel หนึ่งสองสามนี่ครับก็สิมีบอก gain นะครับว่าเฮาใส่ gain ไปเท่าใดนี่ครับสมมุติว่าผมหมุน volume สิครับ เนี่ยครับสมมุติผมหมุน volume สิเนาะมันก็สิบอกนะครับว่า อ่า channel หนึ่ง channel สองสามสี่นะครับนี่นะครับ นะครับผมผมสมมติผมหมุนนะครับสมมติว่าลิงจำเลยนะครับนี่มันก็จะขึ้นจำเลยเนาะครับเนาะ นี่นะครับ อ่านี่ครับการใช้งานก็สิเป็นหน้าจอระบบดิจิตอลนะครับเนาะ แล้วก็ ไอ้นี่นะครับก็คือ นะครับ อ่า พัดลมที่เป็นลมเป็นลมไฟฟ้านะครับเนาะนะครับอันนี้คืออุณหภูมิของเครื่องนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผมตอนนี้อ่าเปิดเครื่องอยู่ขนาดอยู่สี่สิบองศานะครับฝั่งซ้ายนะครับทั้งฝั่งซ้ายทั้งฝั่งขวานะครับผม แล้วก็นะครับก็สิมีนะครับสัญญาณไฟนะครับ สัญญาณไฟสัญญาณนะครับสัญญาณคลิปนะครับสัญญาณไฟ protect นะครับผมแล้วก็สิมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านหน้านะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวพาชมด้านข้างครับผมนี่ครับอันนี้ด้านบนนะครับผมด้านบนด้านข้าง นะครับนี่ครับ นี่ครับผม นี่ด้านหลังนะครับเนาะ อันนี้ด้านหลัง อ่ะเดี๋ยวผมขอ นี่ครับผมด้านหลังเครื่องนะครับผมกสิมีนะครับสัญญาณ input นะครับผมสัญญาณ input นะครับนี่ครับหนึ่งสองสามสี่นะครับสี่ช่องนะครับผมแล้วก็สิมีลิงก์นะครับผม ลิงก์นี่ก็คือแบบถ้าเขาอยากพ่วงมาหาอีกตัวนี้นะครับพ่วงมาหาอีกหนึ่งสองสามนี่ครับลิงก์กันไปนะครับผมนี่ครับมี input กับลิงก์นะครับผมกับตัวนี้ก็สิเป็น ไอ้นี่ก็สิเป็นอ่าสวิตช์นะครับผม สวิตช์ที่ผมบอกนะครับสวิตช์อ่าสัญญาณ input นะครับมีสเตอริโอนะครับมี parallel นะครับมี bridge นะครับผม แล้วก็สัญญาณ output นะครับผมก็สิมี speakon ให้สี่ตัวนะครับผมสิบ่มีแบบหมุนนะครับเนาะสิเป็นรุ่นใหม่เราสิเป็น speakon นะครับ แล้วก็มีฟิวส์ เอ ซี นะครับผมหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็พัดลมซ้ายขวานะครับสองข้าง อ่ะหรือบอกไปนะครับผม power ตัวนี้นะครับเป็น power ระบบหม้อแปลงนะครับเนาะเป็นหม้อแปลงนะครับเทอร้อยนะครับผมหม้อแปลงเทอร้อยนะครับ นี่นะครับหม้อแปลงไงเลยนะครับผมหม้อแปลงไงเลยแล้วก็น้ำหนัก ก็อยู่ประมาณจักโลใดวะนัด สี่สิบโลเนาะประมาณนี้ได้เนาะ ก็นักเติบอยู่นะครับหม้อแปลงนะครับเพื่อความทนทานนะครับต่อการใช้งานนะครับผมแล้วก็อ่า power ภาค input นะครับเพื่อภาค output นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอ่า ค่าที่ดีนะครับผมเป็นค่าที่ดีนะครับผม เป็นค่าที่ดีนะครับเป็นระบบ MOSFET นะครับผมค่าที่ดีนะครับทนทานนะครับผมทนทานนะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับผมรับประกันหนึ่งปีนะครับซ่อมฟรีนะครับผมรับประกันหนึ่งปีซ่อมฟรีนะครับทุกกรณีคือกันนะครับเนาะสำหรับอ่า power amp dhk นะครับผมบริษัทอยู่ประเทศไทยนะครับบริษัทนี้นะครับนำเข้ามาอยู่ประเทศไทยเนาะ ส่งซ่อมกับผมได้นะครับผมนะครับ วิธีการซ่อมนะครับบ่มีการไอ้ซ่อมเล็กๆน้อยๆครับมันตายหลายนะครับเปลี่ยนบอร์ดนะครับหรือว่าเปลี่ยนเครื่องให้เลยนะครับผมนะครับครับ บริษัทดูแลบริการหลังการขายดีมากๆเลยครับนี่ครับก็เลยอยากเอามารีวิวนะครับให้ เอฟ ซี นะครับ พี่น้องร้านเบนซ์ออดิโอนะครับผมได้เบิ่งได้รับชมกันนะครับเนาะสำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับอยากหาไว้ใช้งานนะครับผมอยากหาไว้ใช้งาน ติดต่อสอบถามกับผมเข้ามาได้นะครับเนาะ ส่วนสเปคนะครับผมสเปคตัวนี้คร่าวๆกะ อ่า channel ละ channel ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับเนาะ channel ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับอ่าที่แปดโอห์มนะครับผมที่แปดโอห์มนะครับ ก็กำลังวัตต์ก็ถือว่าสูงนะครับกำลังวัตต์ก็ถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับผม เราก็ อ่า สามารถครับ สิบสอง นิ้วนะครับผมสิบสอง นิ้วนะครับได้ถึง channel ละสองถึงสามดอกนะครับนี่ครับผม channel ละสองดอกสามดอกได้นะครับเนาะเราก็สิบแปด นิ้วนะครับ channel ละสองดอกได้นะครับนี่ครับผม channel ละสองดอกหรือว่าหรือว่าผู้ใดมาขอโหดนะครับสิบสอง นิ้วกะขันครับตะกลางนะครับก็ใส่ไปเลยครับ channel ละสามถึงสี่ดอกก็ได้คือกันนะครับผมเนาะ ก็เบิ่งตามสเปคดอกเขานำครับสเปคดอกเขาว่าสูงบ่จังสี่ล่ะครับว่าสูงส่ำใดนะครับผม หรือว่าถ้าอยากเล่นแบบเสียงดีๆชัดเจนนะครับผมชัดเจนเลยเสียงดีเลยนะครับถ้าเป็นตู้แบบของผมนี่ นี่นะครับถ้าเป็นตู้แบบของผมที่ใส่อยู่นี่นะครับ ตู้ของผมที่ใส่อยู่นี่ก็สิเป็นสิบสองนิ้วดอกหนึงนะครับแหลมดอกหนึงนะครับเป็นตู้ระบบสองทางนะครับเนาะนี่ครับ เป็นตู้ระบบสองทางคือเสียบสายเส้นเดียวนะครับดังทั้งกลางทั้งแหลมนะครับเนาะมี network ในตัวนะครับผมกะผมใส่อยู่นี่ผมใส่สอง channel ครับ channel ละสองใบนะครับผม channel ละสองใบนะครับ กะ ถ้าเทียบกับเสียงแล้วนะครับถือว่าชัดเจนดีเลยทีเดียวนะครับเนาะ เทียบใส่กับ power หลายๆแบรนด์นะครับมื้อนี้นะครับผมก็ได้ ก็ถือว่าดีระดับหนึ่งนะครับเสียงหนานะครับเสียงหนาเราก็ให้เสียงที่อ่าใสเคลียร์นะครับสะอาดนะครับชัดเจนนะครับผมชัดเจนแล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันมันบ่หอนง่ายครับมันทนครับมันเป็นหม้อแปลงเนาะ นะครับเราก็ตัดปัญหาไปเลยครับไฟตกไฟเกินนะครับผมอันนี้ก็ตัดไปหาไปได้เลยนะครับเพราะว่าหม้อแปลงนะครับกำลังรองรับเหลือๆครับสบายๆนะครับผม นะครับส่วนคาโตตัวนี้ครับผมส่วนคาโตตัวนี้ผมขายอยู่ตัวละ ปกตินะครับเนาะปกติหน้าร้านผมจะขายอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับเนาะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ว่ามือนี้นะครับผมฉลองนะครับถือว่าเปิด ยอดขายใหม่นะครับเปิดตลาดใหม่นะครับผมลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับประหยัดไป หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับพี่น้องประหยัดไป หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับผม อ่าราคานี่นะครับผมให้ยี่สิบแท่นแรกนะครับยี่สิบแท่นแรกนะครับยี่สิบตัวแรกเท่านั้นนะครับเนาะเพราะว่าล็อตนี้ผมได้มาอ่ายี่สิบตัวนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับผมก็ติดต่อขอบสอบถามขอมานะครับกับผมได้นะครับร้านเบนออดิโอนะครับนี่ครับเบอร์โทรนะครับเอาง่ายๆนี่นะครับนะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์แปดสามนะครับสามสี่สามนะครับสองเจ็ดสามเจ็ดนะครับศูนย์แปดสาม สามสี่สาม สองเจ็ดสามเจ็ดนะครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นะครับเป็นเบอร์เดียวกันนะครับผมสามารถ add ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามกับผมโดยตรงได้นะครับเนาะสำหรับผู้ใดอยากได้คำแนะนำนะครับหรือว่าคำปรึกษานะครับหรือว่าข้อมูลด้านใดนะครับที่ว่าผมอ่าอธิบไปนะครับมันอาจจะบ่ชัดเจนนะครับผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามากับผมได้นะครับเนาะอันใดที่ผมบอกว่าเบิดนะครับหรือว่าอ่าเฮ็ดให้พี่น้องอ่าอยากรู้หม่องใดแต่ว่าผมบอกว่าเบิดก็ขอโทษขออภัยนะครับผมสำหรับผมก็เป็น อ่า หัดไลฟ์สดหัดอัดคลิปมือใหม่อยู่นะครับเนาะก็อาจสิบอกว่าท่านจริงปานใดนะครับเนาะ แต่ตกขาตกบกพร่องหม่องใดก็ขอโทษขออภัยกันแล้วกันครับผม นะครับยี่สิบแท่นแรกนะครับจาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับลดเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผมพี่น้องสำหรับผู้ใด เอฟ ซี ท่านใดอยากได้สนใจนะครับติดต่อเข้ามาสอบถามผมได้เนาะแล้วก็อ่ะ เมื่อโดนเราก็สิเปิดให้ฟังเสียงให้ฟังนะครับเนาะ อ่าตรงเนี้ยผมใส่อยู่นะครับผมใส่อยู่แท่นแท่นแรกนะครับเนาะ แท่นแรกนะครับใส่ channel เอ บี นะครับผมเดี๋ยวผมสิทดสอบเสียงให้ฟังนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเพลงนี้มันติดลิขสิทธิ์อีกอะนะครับ อาณาเปิดเพลงกันเอ่อดนตรีแห้งนะ นะครับเดี๋ยวผมหาเพลงก่อนนะครับเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวสิออก YouTube บ่ได้นะครับผมนี่ครับ เปิดผ่านมิกนะครับเปิดผ่านมิกโทรศัพท์ผ่านมิกเลยนะครับแล้วก็มาเข้า power เลยนะครับบ่ได้ผ่านเครื่องปรุงบ่ได้ผ่านคอร์ดบ่ได้ผ่าน อี คิว นะครับผมใส่กับตู้กลางแหลมนะครับนี่ครับ ของผมเองนะครับผม เดี๋ยวมาตรวจสอบฟังเสียงครับผม ได้ไป นี่นะครับ นี่นะครับ อ่านะครับเสียงก็ถือว่าชัดเจนนะครับหนักแน่นดีนะครับผมนะครับนอกขนาดนี้เขาบ่ได้ใส่เครื่องปรุงนะครับเปิดสดๆนะครับอ่า อ่า อี คิว กับบ่ขัดบ่ได้ขัดนะครับนี่ครับ standard นะครับอ่าทั้งแฟต อี คิว เรื่องเลยครับก็เปิดปล่อยไปเลยนะครับเนาะเสียงดีนะครับ ราคานี่นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับผมว่าคุ้มค่านะครับเนาะคุ้มค่าต่อการใช้งานนะครับ power ตัวนี้นะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับผมเป็นสินค้าใหม่นะครับผมรับประกันหนึ่งปีนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้นะครับโทรเข้ามาติดต่อกับผมนะครับเด้อแล้วก็คลิปนี้นะครับผมผู้ใดรับชมแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามผมนำแน่เด้อครับเด้อแล้วก็คลิปหน้านะครับผมกับมีหยังนะครับก็สิมาอัปเดตนะครับให้รับชมกันอีกนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ